แม้ว่ารูปลักษณ์ของผ้ารัดหน้าท้องหลังคลอดรุ่นนี้จะดูธรรมดา แต่ความจริงแล้วเป็นผ้ารัดหน้าท้องที่แฝงไปด้วยรายละเอียดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการปรับระดับความกระชับของหน้าท้องแบบแยกกันได้ถึง 3 ส่วนเหมาะกับคุณแม่ที่ผ่าคลอด เพราะสามารถลุกนั่งได้สะดวกโดยไม่เจ็บแผล และบริเวณด้านหลังยังมีโครงสำหรับป้องกันการม้วนงอ ซึ่งสามารถลดแรงกดบริเวณเอวได้ ผลิตจากผ้าสแปนเด็กระบายอากาศได้ดี จึงไม่ทำให้อึดอัดและมีสัมผัสนุ่มสบาย โดยผ้ารัดหน้าท้องรุ่นนี้มีน้ำหนักเบาเพียง 0.148 กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ อีกหนึ่งผ้ารัดหน้าท้องสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่ประสบปัญหาปวดหลังค่ะ เพราะ Mama's Choice รุ่นนี้จะช่วยพยุงหน้าท้องและหลัง ทำให้อาการปวดหลังลดลงและหน้าท้องยุบเร็วขึ้น ช่วยลดขนาดมดลูกให้เท่ากับก่อนตั้งครรภ์ สามารถใช้ได้ทั้งคุณแม่ที่ผ่าคลอดและคลอดธรรมชาติ ผลิตจากโพลีเอสเตอร์ 65% และผ้าสแปนเด็ก 35% จึงใส่สบายไม่ทำให้ผิวเกิดการระคายเคือง สามารถปรับระดับความกระชับได้ด้วยสายรัดแบบเวลโครเทปผู้ใช้จึงชื่นชอบเนื้อผ้าเพราะนุ่มและใส่สบายค่ะ อีกหนึ่งผ้ารัดหน้าท้องหลังคลอดที่เราอยากแนะนำสำหรับคุณแม่ที่ต้องการกลับมามีสรีระอันสวยงามพร้อมบุคลิกที่ดีขึ้น เพราะผ้ารัดหน้าท้องแบบคอเซ็ตรุ่นนี้ นอกจากจะช่วยลดสัดส่วนหน้าท้องแล้ว ยังช่วยกระชับกล้ามเนื้อรอบเอว พร้อมเสริมบุคลิกของคุณแม่ให้ดีขึ้นผ่านการปรับการวางท่าอีกด้วยเนื้อผ้าเป็นแบบตาข่ายระบายอากาศได้ดี ผลิตจากผ้าโพลีเอสเตอร์ 70% และสแปนเด็ก 30% ปรับระดับความกว้างได้ 3 ระดับสามารถใช้ได้ทั้งคุณแม่ผ่าคลอดและคลอดแบบธรรมชาติค่ะ เพราะหน้าท้องที่ขยายจากการตั้งครรภ์นั้นจะกลับคืนสู่ภาวะปกติได้เร็วขึ้นหากมีตัวช่วยที่ดีโดยผ้ารัดหน้าท้องหลังคลอดจากแบรนด์ Baby Tattoo รุ่นนี้ผลิตจากผ้าที่มีความนุ่ม ระบายอากาศได้ดี เหมาะสำหรับรอบเอวขนาด 27-37 นิ้วหรือผู้มีน้ำหนักระหว่าง 45-70 กิโลกรัม ผ้ามีความยืดหยุ่นเพิ่มความกระชับได้ด้วยเข็มขัดรัดด้านนอก สามารถป้องกันความหย่อนคล้อยของอวัยวะภายใน กระชับมดลูกและฟื้นฟูกระดูกเชิงกรานให้กลับคืนสู่สภาพปกติได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ผลิตภัณฑ์จาก Ministry of Mama BELLYFITT รุ่นคลาสสิกนี้สามารถใช้ได้กับคุณแม่ที่คลอดธรรมชาติและคุณแม่ที่ผ่าคลอด เพราะสามารถปรับระดับความกระชับได้ถึง 4 ทิศทางคือด้านบนด้านล่างและด้านข้างผลิตจากผ้าไนลอนและสแปนเด็กที่ถักทอเป็นรูปตาข่าย สามารถระบายอากาศได้ดีไม่ร้อนและไม่อับชื้นเนื่องจากไม่มีส่วนประกอบของลาเท็กซ์ด้านหลังมีกระเป๋าสำหรับใส่ประคบร้อนได้จึงช่วยให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็ว กระชับหน้าท้องได้อย่างมีประสิทธิภาพและยังสามารถบรรเทาอาการปวดหลังได้ในตัวค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด